นายอลงกรณ์พลบุตรรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ จะไปสมัครสปช.บอกว่า ไม่ได้สมัครในนามพรรคประชาธิปัตย์แต่สมัครในนาม มูลนิธิ นะคะ ซึ่ง นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ก็บอกว่าเป็นสิทธิ์ของนายอลงกรณ์ พลบุตร เพราะว่าพรรคไม่มีมติจะส่งลงสมัครแต่พรรคได้ มีมติออกมาแล้วว่าถ้าใครไปสมัครก็จะไม่ส่ง ลงสมัครสสเพราะว่ามันจะเป็นผลประโยชน์ ทับซ้อน ทีนี้นายอลงกรณ์พลบุตรเนี่ยไปสมัครเนี่ยไปสมัครในนามของ มูลนิธิสถาบันพลังงานทางเลือกแห่งประเทศไทย นายอลงกรณ์พลบุตรก็ได้ทวิตเตอร์ว่า ในเมื่อ พรรคประชาธิปัตย์ และพรรคเพื่อไทยมีส่วนในการทำลายประเทศ ทำลายชาติ ทำไม เมื่อมีการปฏิรูป โดยคณะรัฐประหารคสช.และประยุทธ์จันทร์โอชา ทำไมไม่ร่วมปฏิรูปด้วย ทำไมไม่เข้าไปร่วมปฏิรูปด้วย เพราะว่า เรียกร้องอยากจะปฏิรูปกันนักไม่ใช่เหรอถึงได้ออกมาชุมนุมจนประเทศชาติชิบหาย ส่วนนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะก็บอกว่า ไม่ใช่มติของพรรคเป็นสิทธิ์ของคุณอลงกรณ์พลบุตรไปสมัครได้ แล้วก็ตอนนี้กำลังลุ้นอยู่ว่า อัยการ จะยื่นอุทธรณ์คำสั่งศาลหรือเปล่าที่สั่งไม่ฟ้องหรือยกฟ้อง กรณี ฆ่า คนเสื้อแดงเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เดือนพฤษภาคม เก้าสิบเก้าศพและบาดเจ็บพิการ สองพัน ศาลยกฟ้องนะคะ บอกว่าเป็นอำนาจของศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง นะพิสิทธิ์บอกว่าตอนนี้กำลังรอยุดลุ้นอยู่ค่ะ ว่า ศาลจะฟ้องหรือเปล่า ส่วนคนเสื้อแดง ธิดานกแสก ก็บอกว่าคนเสื้อแดงก็กำลังที่จะสู้ ในคดีนี้อยู่ นะคะ นักวิชาการทางสายเสื้อแดงก็ออกมาแสดงความคิดเห็นว่า คดีนี้เนี่ยคนเสื้อแดงตายฟรีเนี่ยไม่ได้รับความเป็นธรรม เพราะว่าถ้าให้ปปช.ฟ้องมันก็ไม่ใช่คดีฆ่ามันเป็นความผิดต่อตำแหน่งและหน้าที่เพราะฉะนั้นก็ต้องมารอลุ้นกันค่ะว่า วัน อังคาร เอ่อไม่ใช่วันอังคารค่ะมารอลุ้นกันค่ะว่าศาลอุทธรณ์ ท่านจะ ตัดสินว่าอย่างไรยกฟ้องหรือว่าอย่างไรต้องรอลุ้นกันนะคะต้องใช้เวลาค่ะหลายเดือนด้วยกัน ส่วน ในความเห็นของอาจารย์ว่า คนที่ ไปร่วมชุมนุมกปปส.
จนทำให้บ้านเมืองชิบหายเกิดรัฐประหาร ประยุทธ์ไม่สมควรให้ เขาได้เป็นสปช.เพราะไม่งั้นมันก็จะเกิดประเพณีปฏิบัติ อยากจะล้มรัฐบาล ก็มาชุมนุมให้บ้านเมืองมันวุ่นวายให้มีคนตายให้มันมีระเบิด ให้ปาระเบิด จนประเทศชาติชิบหาย แล้วก็เป็นการเปิดช่อง ให้ทหารเข้ามารัฐประหาร ทหารเข้ามารัฐประหารประเทศชาติก็ชิบหายอีก เพราะไม่เป็นที่ยอมรับของต่างชาติ ทำให้เศรษฐกิจตอนนี้เหมือนกับวิกฤตต้มยำกุ้ง เพราะฉะนั้นเนี่ย ในการที่จะมีการปฏิรูปการเมืองเนี่ย คนที่มีส่วน ในการลงไปชุมนุมจนบ้านเมืองชิบหาย ไม่ควรให้เป็นสปช.ไม่งั้นพวกนี้เวลามีการรับสมัครเลือกตั้ง ก็ไม่ยอมลงสมัคร เพราะว่าการลงสมัครมันต้องใช้เงินเยอะมากสอบตกก็ขายหน้า เผลอๆคนหมั่นไส้ไปร้องเรียน กกต.ก็หมั่นไส้ก็ให้ใบแดงก็ติดคุกโดนเพิกถอนสิทธิ์เสียอนาคตอีก คนพวกนี้ไม่ยอมลงสมัคร ฉวยโอกาสล้มรัฐบาล ใครก็ได้ที่มาเป็นแล้วก็ล้มให้เกิดปฏิวัติรัฐประหาร เพื่อตัวเองจะได้มาเป็นสปช.สนช.อันนี้ก็เป็นผลร้าย ต่อประเทศและต่อประชาชนทั้งประเทศ เพราะว่าขณะนี้เนี่ย ประชาชนทั้งประเทศก็ได้รับผลกระทบ ส่วนคุณอลงกรณ์พลบุตรเนี่ย ในช่วงที่มีการชุมนุมของสปช.เนี่ย ไม่ใช่สปช.กปปส.ขออภัยพูดผิดนะฮะกปปส.เขาก็ไม่ได้เข้าเวทีร่วมชุมนุมเพราะคุณอลงกรณ์พลบุตรเนี่ย เรียกร้องให้พรรคประชาธิปัตย์ปฏิรูปตัวเองก่อน ปฏิรูปพรรคตัวเองก่อนปฏิรูปตัวเองก่อน เพราะว่าสสในพรรคประชาธิปัตย์ส่วนมากเนี่ยพูดเก่งแต่ทำไม่เก่ง คือพูดเก่งแต่ทำงานไม่เก่ง แล้วก็ตอนนี้ คนใต้ เขาเกลียดมากพรรคประชาธิปัตย์ เพราะว่าพวกเขาเนี่ย ขายยางกรีดยาง แล้วก็ได้เงินกันคนละสี่ห้าหมื่นก็ลงมาชุมนุม ร่วมกับสุเทพเทือกสุบรรณ แล้วก็บริจาคให้สุเทพเทือกสุบรรณหมดจนหมดเนื้อหมดตัวกัน กลับบ้านไปตอนนี้เขาต้องการความช่วยเหลือ แต่ว่าพรรคประชาธิปัตย์สสพรรคประชาธิปัตย์ ก็ไม่มีใครเข้าไปช่วยเหลือพวกเขาเลย หุบปาก กลัวไงกลัวกระบอกปืน กลัวว่าถ้าออกมาแสดงความคิดเห็นแล้วออกมาพูดอะไรเนี่ย ก็กลัวว่าเดี๋ยวทหารจะไปอุ้ม หรือถูกเรียกรายงานตัวเหมือนอย่างเช่นที่ อภิสิทธิ์เนี่ยถูกเอาไปขังไว้ในค่ายทหารโดยที่ตัวเองก็ไม่ได้มีความผิด หรือกรณีของสสพรรคประชาธิปัตย์ ที่ออกมาแสดงความคิดเห็นเรื่องปฏิวัติรัฐประหาร ที่เป็นสสเขตดอนเมือง ก็ โดนเรียกไปรายงานตัวจนตอนนี้เงียบไปแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย นักการเมืองเหล่านี้เลวมาก คุณมีส่วนร่วม ในการทำให้บ้านเมืองชิบหาย บ้านเมืองวุ่นวาย แล้วคุณก็ถือโอกาสนี้ ส่งคนของคุณเนี่ย ที่ร่วมชุมนุมทำให้บ้านเมืองชิบหายวุ่นวายเนี่ย เข้ามาเป็นสปช มันก็เลยจะกลายเป็นว่า รัฐประหารในประเทศไทยมันจะไม่มีวันจบเลย มันจะเป็นช่องทางของทหารที่จะเข้ามาหากิน เข้ามาโกงเข้ามาโกยกอบโกยยิ่งมีอำนาจเผด็จการมาก ประชาชนตรวจสอบไม่ได้พูดไม่ได้